ตรงนี้ก็คือสระที่ขุดใหม่นะฮะ ความลึกของสระนั้นประมาณสี่เมตรนะครับความลึกของสระที่ขุดนั้นสี่เมตรนะฮะ ความลึกของระดับน้ำที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับประมาณสามเมตรกว่านะฮะสามเมตรกว่านะครับ ลึกมากนะฮะ ถ้าถ้าใครได้ดูที่ ลุงพลกับใครนะชิดปากแปรนะฮะว่ายน้ำแข่งกันเมื่อตอนบ่ายนะจะเห็นว่า นะฮะ ถึงประมาณคอเลยนะครับนะฮะถึงประมาณคอเลยนะครับ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่เสือจะนำเสนอหญ้าเนเปียนะฮะใครจำได้นะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
วันนั้น วันนั้นเสือพาไปกับแอนชาแนลนะครับ
ใช่ใช่
เราสองคนนะฮะได้ทำการช่วยลุงตัดหญ้าเนเปียที่อยู่ตรงรั้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
ที่ลุงถางรั้วออกนะฮะ
อืม
แล้วเราก็มานั่งตัดกันชับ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 
ใช่
ช่วงเช้าตัดไปสามชั่วโมงได้หกกระสอบเนาะ
เออ ใช่
อ่านะครับเสือพาไปกับสองคนเท่านั้นกับแอนชาแนลนะหกกระสอบ
ใช่ คือภูมิใจมาก
เราดีใจมากนะฮะเพราะว่า
เห็นเห็นมันเกิดขึ้น
คือเราไม่ก็เราอาจจะไม่ได้ปลูกเองก็จริงนะฮะแต่เราคือคนที่เป็นคนตัด
เออ เป็นส่วนหนึ่ง
อ่าเนาะเป็นมีส่วนหนึ่งนะฮะ
เออ
คือการตัดให้ได้สองท่อนสองตานะครับลุงได้บอกพวกเราว่า
โอ้โหแบบสู้เต็มที่เลย
นะลุงบอกว่า
แม้กระทั่งฝนตกพวกเราก็ยังสู้
ใช่
ลุงบอกว่าขอนอนก่อน ทำไปก่อนนะ
ตอนนั้นตอนนั้นเราก็แอบดูลุงหลับนะเพราะลุงเหนื่อยเนาะลุงเหนื่อยนะฮะ
เราแอบดูลุงล่ะ เออ นั่นแหละ
<laughs> ตอนนั้นลุงไปที่ไหนมาสักหนึ่งที่เป็นต่างจังหวัดนั่นแหละลุงเหนื่อยมากนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
แล้วเราก็นั่งตัดลุงได้บอกพวกเราว่าเวลาตัดนะฮะให้ตัดสองตานะครับ
เออ
ตาหนึ่งนะฮะเขาจะต้องหลุดไปอยู่ในดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เขาออกรากนะฮะ
ค่ะ
ส่วนตาที่สองนั้นเขาจะออกกิ่งแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ
เออ
นะฮะนี่นะฮะเราเห็นผลงานที่เราได้มีส่วนร่วมแล้วนะฮะ
ใช่ ค่ะ
มันมันนี่ครับมันสวยมากเลยนะครับ
ภูมิใจมาก มันสวยมากเลยค่ะ
มันสวยมากแล้วมันออกนะฮะนี่ฮะ
เอฟซี นะคะ
ว่าแล้วพี่เสือก็จะลงไปกระโดดสระน้ำลุงสักหน่อยนะฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอสแอนก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวพี่เสือจะไปกระโดดสระน้ำของลุงสักหน่อยนะครับ อ่าทุกคนนะฮะคอยดูนะฮะ อันนี้คือสระใหม่น้ำจะใสกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ลึกมากนะครับ โอ้ ดู ลึกลึกลึกพี่เสือว่ามันน่าจะเกินสามเมตรนะ ถ้าตรงนี้เป็นขอบนะ ตรงนี้เป็นขอบอาจจะประมาณ สองเมตรนะฮะ ก็ไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับ คือ สระน้ำมันลึกสี่เนาะแต่ว่าไอตัวตัวระดับน้ำมันอาจจะประมาณสักสองครึ่งนะครับอาจจะไม่ถึงสามนะครับ อันนี้คือขอบนะฮะแต่ตรงกลางมันน่าจะลึกกว่านี้นะฮะ อ๋อ โอ้ขึ้นยากแท้ เออ เออเออเออ อ่าเหนื่อย ใช้พลังเยอะนะครับ เออ <laughs> อ๋อโอเคนะครับทุกคน